ครับผมสวัสดีพี่น้องครับ อยู่บ้านครับวันนี้อยู่บ้าน ทำงานเสร็จแล้วครับสำหรับเจ้าสายฝนนะครับ ก็กลับบ้านครับผม โอเคไว้ตรงนั้นเลยครับ ขอบคุณมาก ครับ จะโทษครับเสียวอดอก ครับ ตีหนึ่งเอาแคทมาส่งครับ แล้ว โหลนล้อเหล็กจะไปเอา ซานี่ไปทำงานชั่วโมงครับผม ตันโหลนกำลังเอารถขึ้นครับ โอ้โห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  มีคนบอกทางให้ครับ เลยไปเลย มาแรงเถอะวะ สิบล้อคันนี้ จะลงไปตรงนี้ครับผมที่ทำงานของเรา ไปเลย หัวเข้าไปเลย หัวเข้าไปเลย ฮะ เฮ็ดให้ พอยี่มี ขุดสา ครับ มีมังคุดวะ ว้าย ระดับเสียเอื้องเนาะ ระดับเสียเอื้องเนาะ <laughs> ครับผมถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่พี่น้องงานของเราวันนี้ ที่จะทำครับ ขุดสระครับลูกนี้ครับ โอ้ยหมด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  เพิ่มความลึกครับผมของสระลูกนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่า จะจ้างเป็นชั่วโมงนะครับ ว่าสองชั่วโมงพะนะพี่น้องมันสิแล้ววะเนี่ย <laughs> เอา ก็ทำไปครับ ได้เวลาเท่าไหร่ก็ ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง ไม่รู้ว่า ขี้โคลนจะลึกไหม ถ้าขี้โคลนไม่ลึกก็โอเคครับ แต่ว่าปัญหาเลิกดอกหนึ่งเดี๋ยวเบิ่ง ครับ
นี่ละแม่ใจเอานักเปิดข้อนี่ละ
เอามาใส่ทางนี้มาครับ
มาเปิดเปิดข้างนี่ละ
ทางนั้นดิ
ข้างนั้นเอาไปเปิดนะมันจะ ไปเปิดเอามาแทน แม่จะไปให้อันกันนัก หันหันแม่จานหมอก็แย่น้ำป่วยเขามานั่น
อืม
อัน ฝากกอบให้ทางนั้นน้ำกับแกนั่นน่ะน้ำล้นเขา
ทางนั้นก็เอาเอาเอาดินขึ้นได้ ทางนั้นขึ้นได้บ่
บ่ทางนั้นแม่บ่เอาขึ้นเอาเอาขึ้นทางนี้
ทางนั้นบ่ขึ้นบ่ครับทางห้วยบ่ขึ้น
เออทางนั้นมันมันมันล้น
เอาขึ้นได้หนึ่งทางสองทางนี้
เออ เออเออทางนี้ล่ะเออนี่ล่ะ
สองทางนี้แม่นบ่ครับ
เออ
อ่า
นี่ล่ะแม่เอามาเปิดนี่ล่ะสูงสูงนี่
ทางนั้นบ่ขึ้น
น้ำแม่มันน้ำไม่ออกคือว่า นี่ล่ะ แกนั่น
เอาดินขึ้นทางนั้นกับทางนี้ว่าซั่น
เออเอาทาง
ทางนั้นบ่ขึ้น
เออทางนั้นบ่
เฮ็ดจั่งใด
นี่ล่ะ
มันก็ยืดส่ำมันได้
เออยืดได้ซ้ำไหนก็เอายืดได้ซ้ำไหนก็เอา
อืม
ยืดริมนี่เกือบริมนี่แหละ
เออ เออนี่ละ
มาเติม
เออเปิดคุยนี่ละเปิดคุยนี่ละเปิดคุยนี่ละนี่ละนี่ละเปิดไปเลยท่านอะไร ท่านก็เปิดไปเลย
ทางนั้นบ่ได้เหยียบป่าอ้อยไป
นี่เปิดเปิดนี่ละเปิดเปิดนี่จะจะได้ดอก นี่บอกเปิดนี่ดอกนี่ เนี่ยเนี่ย
ต้มเลิกบ่แม่
ฮะ
สิต้มมันเลิกบ่เนี่ย
ตรงสิ
ครับ
บ่บ่เลิกเพียงอัน เครื่องแข้งนึง นี่ละนี่ละมาเปิดเปิดคุยนี่น้ำนี่ละจานนี่ละแม่บอกเอามา
เช็คเบิ่งแล้วก็เอารถลงนี่เลย เอากระจกขึ้นมาเปิดนี่
เนี่ยแม่แม่ว่าเนี่ยน้ำห่วยมันหล่นเข้ามานี่ละครับแกนี่ละ
เอา
นี่ละนี่
จังไดเฮีย
นี่ละ เออนี่ละบอกมันแอนเนี่ยละน้ำห่วยหล่นเข้ามา
สิให้สิให้เอาเอาดินมาพี่มันบ่เนี่ย
เออนี่ละนี่ละนี่ละตัวนี้แม่แม่ว่าอยากดึงเขา
เอา
มา
เฮ็ดจังไดคั่นน่ะ รถ
มา
รถสิมาจั่งใดบัดนี้
มาทางนี้ก็ได้นี่
ฮะ
นี่มานี่ก็ได้ ผู้ใหญ่อยู่นี่มาทางนี้ก็ได้ เอาเอาตัวนั้นแล้วจังมานี่ก็ได้ นี่เดี๋ยวมาเอาตัวนี้ก่อน เนี่ยมันออกมาทางนั้นได้อยู่
คุณแม่ คุณแม่คือให้เวลามาหน่อยแท้คั่นน่ะ เวลาสองชั่วโมงครับ <laughs> สี่ไปไกลเลย คุณแม่เอ้ยมันสิได้บ่ คันสั้นก็เฮ็ดไปตามเวลาเด้อแม่เด้อ
เออเออตามเวลาถือว่าเป็น
ครับครับ เพราะว่าคันหมู่ผมสิได้
เวลาเบิดจะไปมาว่ากันอีกก็ได้
ครับ
เออนี่
มันสิได้ลงมาเบิ่งเบิ่งก่อนนี่มันสิลงได้โอ้
นี่ล่ะนี่ล่ะ ได้
ลงบ่ได้ดอกนี่
ฮะ
ลงบ่ได้
นี่
จำเลย
มันจำสิ
เออ
เออลงมาได้ก็บ่ลงมันได้ลงได้ส่ำใดก็เอา พ่อมันได้ ไว้ให้
คันสั้นให้สะคู่นี่ย่างมานี่ได้บ่หั่น
ได้
ฮะ
ได้ ได้สะได้คือเก่า
สะคู่ย่างมานี่เลย
เออ สะได้
สะคู่นี่
นี่จะจะเอาแลนมาตีนนี่ละละ มาเลย เป็นหยัง
ไม่กล้าลงไปครับ ตมลึกครับ เสี่ยงครับผม ว่าสิแก่นครับพี่น้องบ่แก่นครับ วิธีการก็เลย ต้องหาวิธีขามไปเฮ็ดฟังผุนก่อนครับ ล้วงดินให้ขึ้นไปได้เยอะที่สุดครับตรงนี้ครับ เบี่ยงเข้ามุมโน้นครับ แล้วค่อยขุดใหม่ครับ ตอนล้นใบแคท ครับแคทอยู่สามสี่หามือครับ กลับมาใบ ซานี่ครับ งานไม่เยอะครับผมไม่ได้ออกสองคันนะครับ ออกมือละคันครับ เอา พี่น้อง เริ่มทำงานได้ครับ โอ้ ถ้าเอารถลงไปนี่เสร็จเลยครับเนี่ย ดีนะที่ไม่เอารถลงไปครับ เอารถลงไปนี่เซ็ตเลยครับเนี่ย จบเลย เป็นดินทรายครับ ยัดเข้ามาให้เต็มรูตรงนี้ครับ ครับเฮีย
ครับเสีย
ครับ
ครับเสียถามรถหัวลากมันบ่ครับเมื่อกี้
แม่นครับ
ครับเมื่อกี้เขาส่งรูปมาให้เบิ่งไหมครับเสีย
ของของผู้ใดครับ
อ่าที่เสียถามรถหัวลากไหมครับ
ยังมาแล้ว
โอ้รถอยู่ว่างหน่อยครับเสีย
โอ้โอ้ครับ ส่งรูปไม่เบิ้งอยืนปะ
ค่าแต่ว่าราคาหกสิบหกเสีย
อืม เอาส่งรูปไม่เบิ้งด้วยล่ะเจ้ะ
ครับครับส่งไปแล้วครับ
ครับครับโอเคครับเดี๋ยวเบิ้งก่อน
ครับ ครับครับ